จะมาสอนเล่นเจ้าตัว Titan Beach Ball Man นะครับ คุณสมบัติจะไม่กัน stun ครับ ผมเลือกมาเป็น Medic Cameraman ครับมาช่วยกันหลับ ต้นเกมก็เป็นคิวปิดนะครับ กลางเกม ไว้แบกกลางเกมก็เป็นนาฬิกาสายฟ้าเหมือนเดิมนะครับ Future Love Clockman นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลยนะครับ วันนี้จะมาเล่นด่าน Toilet เอช คิว นะครับ เอช คิว โอเค ก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็ใช้ ตัวนี้แบกเหมือนเดิม เดี๋ยว late game ก็จะเปลี่ยนเป็น Titan Beach Ball นะครับ ก็ auto skip ไปเลย ตั้งค่าเป็นลาดนะโจมตี มันจะโจมตีตัวสุดท้ายนะ โอเค เป็นตัวยอดฮิตนะครับ ตัว Cupid Cameraman ราคาตลาดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ gem ถึง สามร้อย ถ้า สามร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับ โอเค ด่านนี้รู้สึกว่าแอบตึงนิดหน่อยนะครับ จะเล่นเล่นค่อนข้าง ยากกว่า Toilet City นะครับ แต่ผมก็ยังคงใช้สูตรเดิมนะก็คือ อ่าไล่ไล่อัพซานต้าให้มันทัน กับ timing ตัวนี้ครับ แล้วก็กด skill โอเค ยังทันอยู่ครับยังทันอยู่ ไม่ได้ตึงเท่าไหร่ เราก็อัพซันต้าไปครับไม่ต้องสนใจ อ่าโอเคจะได้อีกประมาณ wave นึงครับ ถึง ตัวเลือดเยอะ โอ้ จะทันไหมเนี่ย <laughs> น่าจะทันครับน่าจะทัน auto skip มาละ ฟึบ หาย โอเคครับ เป็นเป็นตัวแดงที่ใช้คุ้มค่านะว่ามี skill ติดมาด้วย เสาหลักสายฟ้า โอเคบีบอลแมนอ่าโอเค ผมจะวางไว้ข้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็ให้วงแดงสำหรับทำ damage ด้วยค้อนนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ไม่กัน stun ก็เอาหมอไป ไว้คอยแก้ อัพแค่เวลหนึ่งไว้ก่อนครับ แล้วก็มาอัพ ไล่อัพซันต้าครับ เลเวลหนึ่งรู้สึกว่า damage จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ ลงตัวนี้ไปก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยลงตัวนี้ที่หลังนะครับ นี่ผมลง ไว้ดู เลเวลหนึ่งนี่เขาจะ damage ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ โอเค stack ตัวนี้ไปเรื่อยๆครับนี่สี่ตัวก็น่าจะเพียงพอครับเล่นสองคนเล่น โซโล่เดี่ยว ครับ ตัวนี้ก็ขายทิ้งได้เลยครับ โอเคครับ หลับแล้วครับเห็นไหมครับ เลเวลสองจะถือดาวนะครับขว้าง โอเคครับ damage หนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับ <laughs> เยอะกว่า golden อีกนะครับ โอ้ เอ เอฟ เค ได้เลยนะครับเนี่ยสองตัว อืม สามตัวน่าจะเพียงพอนะครับ แต่ผมจะลงแค่สามตัว แล้วก็เอา นาฬิกาสายฟ้าเป็น damage เสริมนะครับ โอเคครับ เอ เอฟ เค ได้แล้วครับเนี่ย เลเวลสามนี่ damage นะฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่นระยะเจ็ดสิบ อัตราการโจมตีนะครับ หนึ่งวิ แล้วก็ explosion หรือเดี๋ยวระยะการระเบิดครับเนี่ยครับ สิบสองนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่โอเคอยู่นะครับ unit ที่คุ้มค่าอยู่นะครับ damage หนักแต่ข้อเสียคือ เอ่อ เงินอัพ <laughs> เงินใช้อัพเยอะหน่อยครับ แต่ต้องเร่งเร่งซานต้าให้ทันเร่งฟาร์มให้ทันนะครับ สังเกตดูดีๆจะมีผมที่ผมเลือกตัวนี้มา เพื่อเป็น combo นะครับ combo ให้ unit slow นะครับ และให้ เจ้าตัว Beach Ball เนี่ยทุบ damage เน้นๆนะครับ ดูนะครับ ถ้าลงหลายตัวก็อาจจะไม่ใช้ไม่ต้องใช้ Green Laser มาต้นเกมเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า ถึง wave ห้าสิบเนี่ย จะใช้เวลากี่กี่นาทีนะครับ ผมคิดว่าจะเป็น เฉลี่ยอยู่ที่สิบหกนะครับ การวางก็วางค่อนข้างยากอยู่นะครับ ก็พยายามวางให้ วงสีแดงใกล้กับทางนะครับ เพราะตัวนี้ damage หนักอยู่แล้วครับ แล้วก็แค่ หาตัวกัน กันหลับมาเสริม นะครับ ผมเลือกตัวนี้ครับ ราคาถูกครับในตัวนี้ กด มือลั่น โอเคครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ <laughs> สิบห้า สิบห้านาทีครึ่ง บอสตีสาม สามทีนะครับ ก็โอเคแล้วก็เป็นตัวที่คุ้มค่าอยู่นะครับ น้องๆไปหัดเล่นได้นะครับ ก็ผมคิดว่าโอเคอยู่ แต่ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ